วันก่อนมีคนกดเข้ามาถามนะครับว่ากำลังมอง Sportster อยู่เนี่ยระหว่างเครื่องปัจจุบันนะครับ Nightster Sportster S กับไอ้ Evolution เนี่ยไอ้ Iron สี่สิบแปด เนี่ยมันจะเลือกยังไงดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามให้ฟังกันใจจริงก็อยากเอา Iron หรือ สี่สิบแปด มาอัปเดตคอนเทนต์นะครับ แต่อย่างที่รู้กันมันเหลือแต่มือสองแล้ว แล้วก็คืออ่าศูนย์ไหนเนี่ยไม่มีให้จับเลยนะครับ ก็น่าเสียดาย ถ้ามีเพื่อนคนไหนขี่อยู่จะให้ผมยืมมาเป็นตัวแบบพูดคุยอะไรหน่อยก็ไว้ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะ โหนเทเว้ย <laughs> ก็เหมือนกันนะครับ Sportster เนี่ยคือไซส์มันเล็กนะครับ มาขี่ในเมืองอย่างเงี้ย ไม่ว่า gen gen ไหนก็แล้วแต่นะครับ คุณจะไม่ค่อยเครียดนะครับ เพราะว่ามันมุดง่าย รถมันเล็กแคบกว่าถ้าเทียบกับ Softail นะ เราเทียบกับ Softail ด้วยกันคราวเนี้ยแน่นอนว่าถ้าคุณเน้นอารมณ์ฮาร์เลย์เนาะเน้นเสียงใช่ไหมเนี่ยอ่ะ gen ใหม่มันก็จะเสียง <laughs> น่าเกลียดนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่เหมือนเลยถ้าเลือกเสียงอ่ะอยู่ดีๆเบรกทำไมเนาะถ้าเน้นความดิบความเป็นเอกลักษณ์ของ Harley เนี่ย คุณก็ไป Evolution จะได้อารมณ์เต็มๆมากกว่านะครับ เสียงท่อก็เพราะกว่า แล้วก็เครื่องนะครับจะมีครีบเครื่องเพราะมันเป็น Air Cool นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ พอมาเป็น Nightster กับ Sportster S เนี่ย Performance มันจะเข้ามาก็จริงอ่ะ แต่อ่ะเสียงเสียงท่อไม่ได้ละหนึ่ง แล้วก็ไอ้เครื่องนะครับ เครื่องมันเป็นแบบเนาะ Revolution Max อ่ะ มันเป็นแบบโมเดิร์นไปแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบตรงนี้ คราวเนี้ยข้อดีของ Evolution นะครับก็คือของแต่งอ่ะคือเกลื่อนเมืองนะครับไม่ใช่เต็มเมืองนะเกลื่อนเมืองเลยของแต่งเยอะมากๆนะครับทั้งของนอกนำเข้าแล้วก็ของที่เป็นอ่าของยี่ห้อไทยทำนะครับเพราะฉะนั้นราคาของแต่งอะไหล่ต่างๆเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เกรดยังไงแล้วข้อมูลปัญหาต่างๆเนี่ยมีอยู่ครบถ้วนแล้วนะครับฐานข้อมูลเนี่ยครบแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็มีคำตอบรออยู่ยกเว้นว่าคุณเล่นแบบเจนเก่าจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหาอะไหล่เท่านั้นเองนะครับส่วนการขับขี่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับคลัตช์เนี่ยหลักๆเลยนะครับคลัตช์เนี่ยเครื่อง Evolution นะครับจะแข็งมากนะครับใช้ สามถึงสี่ นิ้วกำเลยนะครับคุณต้องกำถ้าคุณมีโอกาสไปจับนะคุณกำสักหนึ่งนาทีอ่ะคุณจะรู้ว่าเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรนะครับถ้าคุณขี่ผ่านรถติดหรือว่าขี่แบบช้าๆอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็น Rev-Max นะครับมันมี Assist Slipper Clutch นะครับมันจะกำหน้าสองนิ้วเนี่ยสบายนะครับอืมก็คือไม่ปวดมืออ่ะขับได้ทั้งวันนะครับไม่ปวดมือถ้า Evolution เนี่ยคุณกำสักสิบห้านาทีเนี่ยคุณจะเริ่มแบบเมื่อยพักใหญ่แล้วนะครับ Iron แปดแปดสามจะเมื่อยน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย อย่าง สี่สิบแปด หรือ Iron หนึ่งพันสองร้อย นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย แข็งที่สุดที่ผมจับมานะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขี่อย่างเงี้ยคุณก็ต้องเลียคลัตช์เนอะซึ่งถ้าคุณเน้นความสบายนะครับอ่าเจนใหม่ Rev-Max สบายกว่าครับแต่ถ้าคุณเน้นอารมณ์คุณก็ไปเครื่อง Evolution นะครับมันได้อย่างเสียอย่างอ่ะใจจริงอ่ะผมก็อยากได้นะแต่แบบมันขี่ไม่สบายอ่ะแล้วก็น่ะคลัตช์อย่างหนึ่งแล้วคันเร่งด้วยนะครับใครไม่เคยจับคันเร่งจะไม่ทราบนะครับอย่างเครื่อง Rev-Max เนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ Throttle by wire มันจะคนละอย่างกับเครื่อง Softail นะครับเครื่อง Softail ก็คันเร่งไฟฟ้าเหมือนกันแต่ของ Rev-Max เนี่ยมันโมเดิร์นมากๆเลยคือคุณบิดเบาๆก็พุ่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่อง Evolution นะครับคุณต้องใช้แรงบิดเยอะพอสมควรนะครับมันต้องบิดเยอะๆนะเขาเลยบอกว่าถ้าคุณเอาเอาไปขี่นอกเมืองเนี่ยมันต้องบิดแช่นานๆเนี่ยมันจะเมื่อยมือนะครับมันมันไม่สบายเลยอ่ะเครื่องนะครับ Evolution อ่ะขับไม่สบายเลยแต่มันเท่แล้วเสียงมันเพราะเท่านั้นเอง คันเร่งของ Softail เนี่ย บิดสบายกว่า Sportster นะครับ ถ้าใครถ้าใครยังไม่เคยจับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเบรกนะครับ Iron กับ สี่สิบแปด เนี่ยเบรกห่วย <laughs> ห่วยมากๆ เบรกไม่อยู่นะครับ คือแบบต้องกดแบบเบรกต้องกดลึกๆเลยนะครับ ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังต้องกำมิดเลยถึงจะอยู่ อย่างที่ผมชอบบ่นบ่อยๆนะครับ Softail อ่ะที่เป็น disc เดียวอ่ะ อย่าง Street Bob อะไรเงี้ย มันก็กำลึกอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น Iron หรือ สี่สิบแปด นี่ยิ่งต้องกำลึกๆนะครับ ก็เลยว่าเวลาขี่อย่างเงี้ย ความเร็วสูงไปไม่ได้ ถ้าคิดว่าจะขี่เร็วก็ต้องเว้นระยะเบรกด้วยนะครับ แน่นอนว่าถ้าขี่ แปดแปดสาม อ่ะ ในเมืองเนี่ยมันมันก็เหลือเฟือนะครับ อย่างเงี้ยผมขี่เนี่ย เก้าสิบแปด ร้อยหนึ่ง คุณขับ แปดแปดสาม อ่ะ คุณก็ไม่อยู่ในเมืองคุณก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าอ่ะแน่นอนถ้าขี่ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ Iron หนึ่งพันสองร้อย หรือ สี่สิบแปด อ่ะ มันก็อัตราเร่งดีกว่า คุณก็ขี่สนุกกว่านะครับ ก็ตามงบเลย คราวเนี้ยพักเท้านะครับ ต่อไปพักเท้าเนี่ย อย่าง Nightster เนี่ย มันจะเหมือน Iron ที่พักเท้ามันเป็น Mid Control นะครับ เฉพาะ สี่สิบแปด ที่มันจะเป็น Forward Control ที่ขาเท้ายื่นไปข้างหน้า ก็อย่างที่บอกนะครับ ความสูง ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบเนี่ย พักเท้า forward เนี่ยจะสบาย แล้วถ้าเผื่อคุณสูงๆ คุณไปขับ mid อย่างเงี้ย คุณจะอาจจะรู้สึก cramp หรือว่าอึดอัดนะ กลับกัน ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กขาสั้นเนี่ย mid control เนี่ย คุณจะรู้สึกสบายกว่า ถ้าคุณสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อย่างเงี้ย ลงไปเนี่ย forward control เนี่ยจะเอื้อมแล้ว จะไม่สบายแล้วนะครับ แต่ยังไงซะเวลาวางเท้าลงเนี่ย เท้าก็เต็มพื้นเหมือนกันเนอะ เพราะว่ารถมันเตี้ยนะครับ มันก็ต่างกันที่พักเท้า การขับขี่ก็แค่นั้น ส่วนแฮนด์เนี่ย แฮนด์ Sportster ทุกคันนะครับ คุณเปลี่ยนแฮนด์ได้หมดนะ คุณก็เอาที่คุณชอบเลย มันปัญหาเล็กๆครับ ไอ้พักเท้าเนี่ย มันก็จะมี cost มากกว่า เพราะว่านะต้องเปลี่ยนพักเท้าตรงรุ่นหายากกว่าหน่อย แล้วบางครั้งติดไปอาจจะอาจจะไปติดกันล้มไหม หรือยังไงก็ส่วนหนึ่ง ใช่ครับ เนี่ยเปลี่ยนแฮนด์ คุณจะเปลี่ยนแฮนด์จะเป็น Club Style จะเป็นแฮนด์โหน จะเป็น drag ได้หลายอย่างครับ มันก็สนุกนะครับ เพราะว่ามัน customize ตามที่คุณชอบได้เลย คุณจะเอาแบบว่าสูงหรือแบบมี pull back เข้ามาหาหน่อยก็ได้ ถ้าตัวสูงก็อาจจะโหนเยอะหน่อยนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องก้ม เนาะ ถ้าตัวแขนสั้นเหมือนผมเนี่ย ก็หาแฮนด์ที่แบบว่ามี pull back ดึงเข้ามาหาเราอีกนะครับ ไม่งั้นแฮนด์เดิมเนี่ย แฮนด์เดิมแบบ โอ ที เอ อย่างเงี้ย หรือแฮนด์เดิม Nightster เนี่ย มันเอื้อมนะครับ ที่บอกมันจะปวดหลัง แล้วก็เบาะซ้อนนะครับ ไม่ใช่เบาะซ้อนสิ เออ ทั้งเบาะ เบาะคนขี่และคนซ้อนนะครับ มันมีของแต่งเกลื่อนเมืองเลยนะครับ ไอ้ Evolution เนอะ ถ้าคนซ้อนตัวใหญ่หน่อยอย่างเงี้ย หรือว่าคุณอยากให้ซ้อนนานหน่อยนะครับ คำว่านานเนี่ยคือเอาเป็นว่าชั่วโมงหนึ่งอัพแล้วกัน ถึงแม้อาจจะเป็นในเมืองหรือรอบๆเมืองใช่ไหมครับ แบบทริปสั้นๆอย่างเงี้ย เปลี่ยนเบาะนะ อ่ะ แน่นอนที่เคยใช้มาของ Saddleman นะครับ ดีที่สุดนะ ไอ้ Saddleman Step Up Seat ส่วนที่เหลือเนี่ย คุณจะไปคัสตอมเบาะก็ได้ แต่เบาะมันเยอะอยู่นะ ผมว่าหาไม่ยากนะครับ ส่วนถ้ามา Nightster หรือ Sportster S เนี่ย ไอ้เบาะแต่งอาจจะหายากหน่อย ก็จะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ เอาเบาะ เอาเบาะไปเสริมเอง ไปเสริม padding ให้มัน ให้มันใหญ่ขึ้น สูงขึ้นออกมาอีกนิ้วนึง กว้างขึ้นอย่างละนิ้วอย่างเงี้ย แล้วคนซ้อนจะสบายนะครับ ไม่งั้นคนซ้อนนี่แบบนั่งได้ไม่เต็มก้นนะ สิบห้านาทีก็ปวดก้นแล้วนะครับ มีนะ เนี่ยทดลองมาหมดแล้วใหญ่ๆก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยมาไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวใครยังไม่เคยมาห้างนี้นะครับ ใครขี่ซูเปอร์ไบค์มาก็คือ แปดร้อย ซีซี ขึ้น หรือพวก Harley Triumph Ducati บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มันจะมีที่จอดซูเปอร์ไบค์นะครับ ผมเคยนะแบบวันก่อนผมขี่ ซี บี หกห้าศูนย์ มาแล้วผมไปจอดที่จอดมอไซค์ปกติอะ แล้วผมเจอคนขี่ Harley มาคนสองคนเนี่ยเขา เขาไม่รู้ไง อาจจะไม่เคยมา หรืออาจจะแบบไม่เคยขี่มอไซค์มาห้างนะครับ เขาก็ลงไปจอดข้างล่าง ผม ผมก็ต้องบอกเขาว่า เอ้ย เนี่ย ยูขี่ซูเปอร์ไบค์นะ เนี่ย ยูขึ้นมาจอดตรงนี้ได้เลยข้างๆซูเปอร์คาร์นะครับ เนี่ย ตรงนี้ได้เลย ก็ไม่ต้องแลกบัตร คุณอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ เนี่ย สบายเลย โอเคก็รวมๆเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรอีกก็คอมเมนต์มา inbox มาได้นะครับ